กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ขออนุญาตชี้แจงประเด็นที่ท่านสสวิโรจน์ อภิปรายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงคมนาคม ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ในประเด็นที่ท่านอภิปรายเรื่องการฮั้วประมูล ของกรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบท ก่อนอื่นกระผมต้องขอแสดงความเสียใจ แทนพี่น้องประชาชนครับ จากการกระทำที่ไม่รู้จักกาลเทศะของท่านสสวิโรจน์ ซึ่งวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ เป็นการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 แต่ท่านกลับใช้โอกาสนี้ มาอภิปรายเรื่องการฮั้วประมูล ในกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท ไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านถึงไม่อภิปราย ในช่วงของการเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจรัฐบาล ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ท่านจะได้ใช้โอกาส นี้ในการตรวจสอบการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลมากกว่า ว่าไม่มีประสิทธิภาพอย่างไรไม่สมเหตุผลอย่างไร หรือจัดงบประมาณน้อยไปหรือมากเกินไปอย่างไร และท่าน จะพูดถึงความ ถ้าท่านจะพูดถึงเรื่องกระทรวงคมนาคม ท่านก็จะน่าพูดถึงว่างบประมาณที่กระทรวงคมนาคมจัดลงไปตามกรมต่างๆนั้น ไม่เหมาะสมอย่างไร ไปกระจุกอยู่ที่ภาคหรือจังหวัดใดบ้างหรือไม่ อย่างไรจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่า การอภิปรายงบประมาณ แตกต่างกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่จะเป็นลักษณะของการกล่าวหาในรายละเอียด ของขั้นตอนการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายส่อไปใน เส้นทางที่ ไม่สุจริตอย่างไร ท่านประธานที่เคารพ อันดับแรกผมขออธิบายว่าการจัดทำของงบประมาณของกระทรวงคมนาคมนั้น ผมได้ให้นโยบายไว้ว่าให้ทุกหน่วยงาน พิจารณาให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ โดยอิงตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน ความพร้อม ความสอดคล้องกับนโยบาย ซึ่งภารกิจของกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท มีอยู่3เรื่องที่สำคัญด้วยกัน 1. เร่งเติมเต็มโครงการ โครงข่ายทางหลวงของประเทศให้มีความสมบูรณ์ สร้างโอกาสการเดินทาง และ ขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัย 2. บำรุงรักษาทางหลวง ทางหลวงชนบทให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ปลอดภัยตลอดเวลา 3. อำนวยความสะดวกในการจราจรทางหลวง ทางหลวงชนบทให้พี่น้องประชาชน เดินทางด้วยความปลอดภัย อำนวยความสะดวก ความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้ทางเช่นระบบไฟฟ้า แสงสว่าง ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กำชับให้หน่วยงาน ในสังกัด ดำเนินการประมูลด้วยความสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้และป้องกันการฮั้วประมูลมาโดยตลอด ก่อนอื่นต้องขอ เรียนท่านประธานก่อนว่าการประมูลงานโครงการนั้น ตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างปี 2560 ได้วางกรอบไว้ให้ มีความเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงคมนาคมเท่านั้น ตั้งแต่การขึ้นทะเบียนผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นหลักเกณฑ์และขั้นตอนของกรมบัญชีกลาง การคิดราคากลางมีหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลาง และราคาอ้างอิงจากกระทรวงพาณิชย์ ขั้นตอน e-bidding ก็ใช้ระบบของกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็น ระบบที่มีความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ และสุดท้าย ก่อนการลงนามในสัญญา ต้องได้รับการตรวจสอบจากสำนักงบประมาณอีกด้วย แถมสุดท้าย ยังมี พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาของรัฐ พ.ศ. 2512 ควบคุมไว้อีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้น จากกระบวนการและขั้นตอนต่างๆของภาครัฐ ที่กล่าวมานี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่หน่วยงานของกระทรวงคมนาคมจะไปดำเนินการที่เอื้อประโยชน์ ให้แก่ผู้รับเหมา ที่มีการฮั้วประมูลได้ จากประเด็นที่ท่านสสวิโรจน์กล่าวหาว่า มีผู้รับเหมาชั้นพิเศษ ซึ่งมีเพียง 80 รายทำให้เกิดการฮั้วประมูล ในโครงการของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท เป็นเสือนอนกิน ได้กำไรมหาศาลเป็นกอบเป็นกำ ทำให้มีการซุกซ่อนเงินทอนต่างๆนั้น ผมขอยืนยัน ว่าไม่เป็นความจริงโดยผมจะชี้แจงให้เห็นดังนี้นะครับ การจัดซื้อจัดจ้าง โทษนะครับการจัดชั้นผู้รับเหมาชั้นพิเศษ นั้นดำเนินการโดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังไม่ใช่กระทรวงคมนาคม และเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่า ข้อมูลที่ท่านผู้อภิปรายนำมากล่าวหานั้น ไม่สมเหตุสมผลบิดเบือนจากข้อเท็จจริง ผมได้ให้กรมทางหลวงตรวจสอบข้อมูลผลประกอบการของผู้รับเหมา ชั้นพิเศษ 80 ราย ย้อนหลังในช่วงปี 2563 ถึง 2566 พบว่าผู้รับเหมาทั้ง 80 ราย มีรายได้รวมกันประมาณปีละ เกือบ 200,000 ล้านบาท แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่า มีกำไรรวมกันแล้วเฉลี่ยประมาณปีละ1,000 กว่าล้านบาทเท่านั้น หรือคิดประมาณ 0.5% ของรายได้ ซึ่งไม่ได้ มีกำไรเป็นกอบเป็นกำดังที่กล่าวหา และในปี 2565 พบว่าตัวเลขประกอบการขาดทุนด้วยซ้ำ ดังนั้นจากข้อมูลดังกล่าวจึงเห็นได้ว่า ผู้รับเหมา ที่มีกำไรเพียงปีละ1,000 กว่าล้านบาท จะเอาเงินทอน ที่ไหน ถึงปีละ 8,000 ล้านบาท มา จ่ายให้กับ ทาง จะมาจ่ายให้กับทางผู้มีอำนาจต่างๆ ต่อมาในประเด็นที่ท่านปลายว่ามีการแบ่งตอนโครงการที่กีดกัน ไม่ให้ผู้รับเหมาชั้นหนึ่งเข้าร่วมประกาศราคาได้ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับเหมาชั้นพิเศษนั้น ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ การแบ่งสัญญาโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องการผู้รับเหมา ที่มีศักยภาพเข้ามาทำงาน ออกเป็นตอนๆจำเป็นต้องพิจารณาถึงเหตุผลและความจำเป็นหลายประการ ทั้งเรื่องลักษณะของงาน รูปแบบทางวิศวกรรม ความต่อเนื่องของโครงการความคุ้มค่าของการใช้จ่ายงบประมาณ รวมถึง ศักยภาพความพร้อมของผู้รับเหมาที่จะมาทำงานด้วย ดังนั้นในส่วนที่ท่านสสวิโรจน์ยกตัวอย่างการแบ่งสัญญาโครงการ ทางหลวงหมายเลข 118 วงเงินรวม 1,500 ล้านบาท ที่กรมทางหลวงแบ่งงานเป็น2ตอนตอนละ750ล้านบาท โดยตั้งข้อสังเกตว่าหากแบ่งเป็น3ตอนตอนละ500บาท เพื่อให้ผู้รับเหมาชั้นหนึ่งเข้าร่วมประมูลได้ อาจทำให้ราคาประมูลต่ำกว่าราคากลางมากๆจะช่วยให้ประเทศสามารถประหยัดงบประมาณได้นั้น ท่านคงจะใช้จินตนาการมากเกินไปหน่อยครับ จนลืมข้อเท็จจริงไปว่าการแบ่งงานเพิ่มเป็น3ตอน จะทำให้มีค่าใช้จ่าย โอเวอร์เฮดต่างๆเพิ่มขึ้นตามมา จนทำให้ราคากลางของโครงการ เพิ่มสูงขึ้นโดยไม่จำเป็น ซึ่งเป็นข้อเท็จจริง ที่ส่งผลกระทบต่อภาระงบประมาณของประเทศ แต่พอถึงขั้นตอนการประมูลใครจะชนะประมูลด้วยราคาเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าคงเป็นเพียงแต่ จินตนาการแบบที่ท่านสสวิโรจน์ได้อภิปรายมานี้ ประเด็นต่อมา ในส่วนที่ท่านสสวิโรจน์กล่าวหาว่าทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท มีความพยายามคัดค้านการกำหนดสิทธิ์ในการเสนอราคา ของผู้รับเหมาชั้นหนึ่ง จากไม่เกิน500บาท เพิ่มไป เป็นไม่เกิน900บาท เพื่อกีดกันไม่ให้ผู้รับเหมาเลื่อนชั้นขึ้นเป็นชั้นพิเศษได้ เรื่องนี้ ผมคิดว่าท่านพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวครับ จนอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าที่จริงแล้ว เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่มีการพิจารณา โดยคณะกรรมการราคากลาง และจดทะเบียนของผู้ประกอบการซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากหลายส่วนราชการ เช่นกระทรวงการคลัง กระทรวงกลาโหมกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดี สำนักงบประมาณสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน กรมโยธาธิการกรมชลประทานกรมทางหลวงสภาวิศวกร สภาสถาปนิก ผู้ทรงคุณวุฒิ โดยผู้แทนของกรมทางหลวง ได้เสนอความเห็นต่อที่ประชุมว่าการปรับเพิ่มสิทธิการเสนอราคาของผู้รับเหมาชั้นหนึ่ง จาก500ล้านบาทเป็น900ล้านบาท ควรต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากการกำหนดสิทธิ ของการเสนอราคาของผู้ประกอบการ งานก่อสร้าง จะต้องมีการพิจารณาถึงประสิทธิภาพศักยภาพและความสามารถในการประดิษฐ์งานให้แล้วเสร็จ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้าง บุคลากรผลงานก่อสร้าง ทุนจดทะเบียนและวงเงินสินเชื่อ ไม่ควรพิจารณาเพียงแต่การใช้เทียบบัญญัติยางว่าวงเงินที่ผู้รับเหมาชั้นหนึ่ง จะสามารถรับงานได้ ควรเป็น2เท่าของผลงาน1โครงการ Single Project ในการเลื่อน เป็นผู้รับเหมาชั้นพิเศษ 450 ล้านบาทเพราะไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดเลยครับ หากใช้หลักการเทียบบัญญัติยาง แค่นี้ไปเพิ่มสิทธิการเสนอราคาของผู้รับเหมาชั้นหนึ่ง เป็นไม่เกิน900 ล้านบาท จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายแก่ทางราชการ จากการที่ได้ผู้รับเหมา ที่ขาดศักยภาพมาทำงานให้ แก่ภาครัฐ จึงได้เสนอให้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมติที่ประชุม ล่าสุดของคณะกรรมการราคากลางเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ได้เห็นชอบให้กรมบัญชีกลาง ดำเนินการไปว่าจ้าง ที่ปรึกษาเพื่อศึกษาแนวทางในการปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการให้ครอบคลุมทุกมิติ โดยปัจจุบันทราบว่า กรมบัญชีกลาง อยู่ระหว่างการดำเนินการร่างขอบเขตของงาน TOR ดำเนินการและขอรับการจัดสรรงบประมาณ สุดท้าย ในส่วนที่ท่านสสวิโรจน์ มีการหยิบยกและเปรียบเทียบ และเป็นการเข้าใจผิดส่วนตัว และนำมาพูดทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าการประมูล ราคาต่ำกว่าราคากลางมากๆเป็นการประหยัดงบประมาณ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดอย่างมาก เพราะ มองไปในเพียงมุมเดียว แต่ไม่มองถึงผลเสีย ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา ผมอยากจะชี้แจง ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าที่จริงแล้ว โครงการที่มีราคา ประมูลต่ำกว่าราคากลางมากๆหรือที่มักจะเรียกกันว่าการฟันราคาเหล่านี้ มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นมา ในระหว่างก่อสร้างเนื่องจากราคากลาง เป็นราคาที่เหมาะสมใกล้เคียงกับต้นทุนการก่อสร้างที่แท้จริง หากผู้รับเหมาเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางมากจำเป็นต้องลดต้นทุนต่างๆในทั้งด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักร และอุปกรณ์ก่อสร้างที่จำเป็น นอกจาก ที่จะทำให้รัฐได้ผลงานแบบที่ไม่มีคุณภาพแล้ว ยังทำให้การก่อสร้างล่าช้า บางครั้งผู้รับเหมาทิ้งงานเกิดความเสียหายต่อภาครัฐและประชาชนในภายหลัง หรือบางครั้งผู้รับเหมาก็ต้อง ประหยัดค่าก่อสร้างโดยเลือกวิธีการก่อสร้างที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ผมได้ให้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทไปตรวจสอบแล้วพบว่าโครงการในกลุ่มที่มีการฟันราคานี้ มีหลายโครงการที่มีปัญหาตามมา ตัวอย่างเช่นโครงการในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ที่มีการฟันราคาต่ำกว่าราคากลาง 35% และท้ายที่สุดผู้รับเหมาได้ทิ้งงานไป ทั้งที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ ถนนก็มีแต่ฝุ่นละออง พี่น้องประชาชนปลวกแดงจะยืนยันความเดือดร้อนที่ผมพูดได้ครับ จนปัจจุบัน กรมทางหลวงชนบทต้องเข้าไปดูแลพอให้ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ก่อน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอถามกลับไปว่าเราต้องการผู้รับเหมาที่ไร้คุณภาพเช่นนี้จริงๆหรือครับ กระผมในฐานะผู้กำกับดูแลกระทรวงคมนาคม ผมจะทำให้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้โปร่งใส คุ้มกับภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ